สวัสดีครับ เช้านี้เราพาทุกท่านมาชมพระอาทิตย์ขึ้นดินนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นท้องฟ้าแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงเลยครับ วันนี้วันพระ 15 ค่ำ เดือนเป็ง เราชมธรรมชาติตามริมทุ่งนานะครับ เดินออกกำลังกายไปด้วยนะครับ บรรยากาศเช้านี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เย็น อากาศเย็นพอดีพอดีนะครับ ข้างๆ ริมทุ่งก็เป็นข้าวโพด มีกระต๊อบทุ่งนานะครับ ชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ริมคลองก็มีต้นกล้วยบ้าง น้ำชลประทานไหลดีตลอดนะครับ ปีนี้น้ำเยอะครับ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ นะครับ วิ่งมาถึงจุดนี้ก็มีทุ่งนาเขียวขจีนะครับ ทำนาปังกัน ท้องฟ้าสวยงามมากครับ เดินบ้างวิ่งบ้างนะครับ ออกกำลังกายเช้านี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเถียงนา ภาคเหนือก็ว่าห้าง ห้างไม่ใช่ห้างบิ๊กซีนะครับ ห้างกลางทุ่งนะครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าพากันไปห้าง ห้างทุ่งนา ภาษาอีสานก็เถียงนา ภาษาไทยก็กระต๊อบปลายนา กระท่อมปลายนา หลังคามุงจาก ฝั่งโน้นก็เป็นชาวบ้านนะครับ บ้านผู้คนนะครับ โน้นก็มีวัวเดินนะครับ ทุ่งนาสวยมากครับ เดินบ้างวิ่งบ้างนะครับ อายุเราก็มากแล้วจะวิ่งตลอดก็ไม่ได้นะครับ การออกกำลังกาย สูดหายใจอากาศยามเช้าสดชื่นนะครับ อากาศฤดูหนาวนี่อากาศสดชื่นนะครับ เราออกกำลังมาไกลแล้วนะครับ เจ้าหมาน้อย ชื่ออะไร ไอ้ดุกดิก ไอ้ดำปื๋อ เหมือนก้อนเงินก้อนทองนะครับ ตัวนี้ มานี่ลูก มานี่เร็ว หาพ่อเร็ว กินอะไรลูก สำหรับคลิปนี้เช้านี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตปัจจุบันจงมีแต่ความสุขนะครับ ขอบคุณครับ